ครับผมสาม ชีบ้าอะไรนะชิยาโบคนที่คน ที่ตกรอบไปแล้ว คนน้องแบกความหวังของตระกูลอาตี๋อ๋อฝั่งพี่ฟาใจใช่ไหมข้าวเหนียวหมูปิ้งมาพี่เพิ่งตกรอบไป อันนี้ผมไม่อยู่เหมือนกันนะน่าจะเป็นของเมื่อวานหรือเปล่า กูไก่
น่าจะใช่ครับ น่าจะใช่
เพราะว่า แจ้ง follow ไว้มุมได้ ครับ
เออ คุณแมวครับ จะเข้าแบนเฟสแล้วนะ
แปลไปแล้วครับผมคุณกูไก่ คุณดูใน Discord อยู่หรือเปล่าครับเนี่ย
อ่านั่นแหละครับ ดูครับ ผมก็ถึงบอกคุณไงครับ
แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเอายอด follow ออกให้นะครับผมหาก่อนนะ จะอยู่ไหน อ่านี่ ยอด follow ออกให้แล้วนะครับ อ่ะเราตอนนี้เข้ามาในเกมแล้วนะครับคุณกูไก่ ก็เป็นฝั่งสีแดงเป็นฝั่งดีเคนะครับ
ใช่ครับ
แล้วซาเวจเป็นฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยผม
วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าทางไหนจะเล่นแผนอะไรกันนะครับ
เฮ้ย ฝั่งดีเคบุกแค่สองคนเหรอครับ ว่าใจกล้ามากเลยนะคุณกูไก่
เขาอาจจะมีแผนแบบปล่อยตัวหลุดให้แล้วไปชิงธงหรือเปล่า
อ๋อปล่อยตัวหลุด <laughs> ก็ฝั่งตัวหลุดอาจจะเป็นคุณต้มจืดก็ได้นะครับผมใครจะไปรู้ฮะ
<laughs> เขาฝั่งฝั่ง
อ่ะตอนตอนนี้ก็ยังยังไม่ค่อยบุกอะไรกันมากนะครับคุณกุ๊กไก่เหมือนเราจะเขาจะคอยคอยดูเชิงกันอยู่นะครับผม
ใช่น่าจะดูเชิงกันอยู่ แต่ว่าผมมองว่าทางดีเควันนี้น่าจะแพ็คกองหลังมาแน่นเลยล่ะ
มีโกไหมฮะถ้ามีกองหลังนี้คือมีโกหรือเปล่าครับผม
อ่าก็ต้องมีโกอะไรครับเนี่ย
<laughs>
แพ็คที่ธงสิฮะ
ครับผมอ่ะและสปอนเซอร์หลักของ Familie เราจะลืมไม่ได้เลยนะคุณกุ๊กไก่
มีใครบ้างครับ
I have ซี พี ยู นะครับความหวานข้าวสารแรงและปั๊มเอสโซนะครับผม
นี่ สุดยอดขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ
<coughs> เอ้า แล้วฝั่งดีเคเป็นคนบุกของซาเวดมาเลยนะครับผมคุณกุ๊กไก่นะฮะ
เอาเขาซัดแล้วกันนะครับ อือหือ
เพราะว่าฝั่งดีเคบอกทนไม่ไหวเลยนะขอบุกเลยละกัน แต่เราต้องมารอดูนะครับว่าอะไรจะเป็นฝั่งคืนกันเอาสวัสดีคุณกังหันด้วยนะครับผม เป็นไงยังเป็นยังไงบ้างวันนี้คุณกังหัน เซิร์ฟไหนนะครับผมเมื่อวานผมไม่ได้มารู้สึกว่าเราจะคิดถึงกันหรือเปล่านะครับผม
จังหวะนี้คุณฟิกซิคุณฟิกซิสับยับยับเลยครับ
เอาฝั่งดีเคเก็บธงแล้วนะครับแอบเก็บธงอยู่นะคุณกุ๊กไก่
เขาเขาเนียนไงเขาเนียนเขาเนียนอยู่
อ๋อเอ้าแต่ตายไปแล้วนะครับผมโอ้โห ว่าฝั่งซาเวจทำได้ดีนะครับผมเอ้าแล้วก็ฝั่งซาเวจแอบมาเก็บธงแล้วนะคุณมอสแล้วก็โดนปืน cover ยิง cover ไว้เรียบร้อยแล้ว อาจจะเป็นห้าแต้มแรกของซาเวจเลยนะคุณกุ๊กไก่
ห้าแต้มแรกของ
อุ้ยแล้วก็ยังยิงปืนอยู่เหมือนเดิมนะตอนนี้เพื่อให้เขาล้มไม่ให้มีปากฉลามอยากคุณต้มจืดมาแทงได้นะครับผม
ผมว่าอืมอย่างนี้ ได้ห้าคะแนนไปแล้วนะ
และห้าแต้มแรกก็เป็นของซาเวจนะครับภายในสองนาทีนะครับผม ว่าค่อนข้างไวเหมือนกันแล้วนะ อ๋อดีเคทขอแค่เสมอเข้ารอบเลยเหรอครับเนี่ย
ผมว่าดูจากรูปเกมแล้วจริงๆเนี่ย ทางซาเวดเขาค่อนข้างบุกหนักมากๆเลยนะครับเนี่ย
ก็จะอาจจะแบบอยากได้แต้มนิดนึงเพราะว่าเขาก็อ่ะค่อนข้างชิลนะคุณกุ๊กไก่เพราะว่าไม่ว่าเขาจะเสมอจะชนะก็เข้ารอบได้เลยยกเว้นอาจจะแพ้หรือเปล่าแพ้อาจจะไม่ได้
อืม แพ้ไม่ได้อาจจะไม่เข้ารอบเนาะ
กังเอ่อกังหันคุมเซิร์ฟไหนครับหนึ่งหรือเปล่าครับเนี่ยอ่ะแล้วตอนนี้ก็ซาเวจนะครับพอได้ห้าแต้มมาเขาก็กลับมา reset ตั้งรับกันเลยนะคุณกุ๊กไก่
เขาแพ็คหลังเขาแบบอย่างที่ผมบอกเขาว่าสองทีมนี้เขาเล่นแพ็คกันแบบแพ็คกันดีมากเลยนะ
ใช่ครับผมเขาก็กะไม่ว่าถ้าฝั่งไหนฝั่งหนึ่งหลุดมาอาจจะแบบแต้มไหลเลยนะคุณกุ๊กไก่ถ้าทำแบบนี้
ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับ แต่ต้องว่ารอดูกันก่อนเนาะเพราะว่ายังเหลืออีกตั้งหกนาทีเลยเนาะ
ใช่ครับผมใช่ครับเอ่อฝั่งดีเคตอนนี้ก็เหมือนตั้งรับรอรอเพื่อนก่อนแล้วพอเพื่อนมาครบก็เหมือนจะค่อนข้างค่อยๆกระดึบกระดึบมานิดนึงนะฮะแต่เขาต้องน่าจะไม่ต้องเป็นฝ่ายบุกแล้วนะคุณกุ๊กไก่เพราะว่าแต้มเขาโดนนำไปแล้วครับผม
คุณแม่ครับจังหวะนี้ดูซาเวดเขาแอบในพุ่มอ่ะเขาแอบในพุ่มเขาแอบในพุ่ม
เอ้าซาเวตแอบอยู่ในพุ่มมองไม่เห็นครับดีเคทคือมองไม่เห็นนะ
เราต้องมาดูนะครับว่าจุดตรงนี้เขามี
หรือว่าซาเวตคนนี้จะแอบไปเก็บถูกเอ้า
ไปแล้วครับไปแล้ว
คุณกุ๊กไก่เหมือนเขาจะหลอยหลังเอ้า
อ๋อเขาจะมาเก็บปืนเขาจะมาเก็บปืน
ปืนปืนจะโดนหรือไม่ปืนจะโดนหรือไม่สับมาเชสับเอ้า
โอ้คว่ำเฉย
โอ้เหมือนจะโดนปืนยิงเลยนะแต่ไม้ก็ทุบอยู่ครับทุบอยู่ฮะทุบอยู่ฮะ
ถูกเพื่อนด้วย
<laughs> เอ้าแต่คุณต้มจืดเขาบอกว่าเขาหายไปจากแบบคือเขาหายไปจริงๆนะครับเนี่ยผมมองไม่เห็นเขาเลยนะครับผมตาเอ้าและก็ดีเคทนะครับเก็บอ่าเอาเลยนะครับเอามาเคซับซาเวตไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับปิดเกมไปแล้วก็ตอนนี้นะฮะฝั่งดีเคทเหมือนไอ้ฝั่งซาเวตเหมือนจะไล่ชุบครับผม
ตายไปแล้วครับดีเคตายไปแล้วครับ ตอนนี้ ดีเคล้มเยอะมากๆดีเคล้มเยอะมากๆเลยครับคุณแมวตอนนี้
อ้าวอาจจะเป็นซาเวตกลืนนะครับเนี่ย
กลืนแล้วเก็บกำลังซาเวทกำลังเก็บธงฮะ
เอากลืนแล้วแล้วก็คุณมอสนะครับจะเก็บธงอีกแล้วเมื่อกี้คุณมอสก็เก็บธงไปแล้วนะคุณกุ๊กไก่
อืมคุณมอสมีสิทธิ์เป็น เอ็ม วี พี เก็บธงเลยนะฮะวันนี้ผมว่า
ใช่นะอาจเป็นแล้วก็ผมว่าอาจจะเป็นสิบแต้มของคุณมอสวันนี้เลยนะคุณกุ๊กไก่เพราะว่าเมื่อกี้คุณมอสก็เก็บธงไปแล้วนะ
ใช่
และก็เป็นสิบแต้มของซาเวตนะครับผมห้านาทีผ่านไปนะครับซาเวตได้สิบแต้มแล้วธงบีก็กำลังจะเกิดแล้วนะครับผม
ต้องมาดูกันนะครับว่าอีกห้านาทีนี้ดีเคจะนำเอาแต้มกลับมาได้หรือเปล่าเนาะคุณแมวเนาะ
ใช่ครับผมใช่และธงบีก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เหมือนทางทางซาเวตจะได้เปรียบแล้วนะกูไก่
ซาเวตเขามาคุมที่ธง บี หลายคนเลยนะครับตอนนี้ปล่อยธง เอ ไว้แค่สองคนเองนะฮะตอนนี้ทางดีเคเขาเริ่มกลับมาที่ธง เอ แล้วเนาะ
เหมือนเหมือนจะวิ่งไปธงบีดูจากตรงนี้แล้วเหมือนเขาจะวิ่งเข้ามาคุมที่บีแล้วนะครับผม
อื
แต่ก็ยังมีปล่อยไว้ที่
ม
เอ นิดนึงนะครับเหมือนคุณต้มจืดจะนอนตายนะครับเมื่อกี้นี้มุมกล้องเห็นแวบๆนะครับผม
คุณแม่ครับทางคอมเมนต์เขาบอกว่าเอ่อไฟไฟแข็งมากซาเวตมาได้คนมาจากเลสซานโตสหลายคนด้วยฮะ
โอ้ ใช่ครับทางเลสันโตนี่ก็ค่อนข้างตึงอยู่แล้ว
ตึงอยู่แล้วเนาะแล้วก็มาอยู่ในแบบ
ใช่
fight อย่างนี้ด้วยเลยอาจจะทำให้ดีเคเสียเปรียบหรือเปล่าอย่างนี้ ก็
นี่มีฝั่งแฟนๆซาเวจก็เยอะเหมือนกันเนี่ยผม
สวัสดีคนที่เข้ามาดูใหม่เลยนะครับ ตอนนี้เป็นแมตช์ของดีเคแล้วก็ซาเวดเนาะ
ผมว่าถ้าสมมุติเนี่ยครับคุณกุ๊กไก่ถ้าฝั่งซาเวจบุกมาเอาธง
ครับผม
A หรือ B ได้อีกรอบหนึ่งแล้วตั้งรับเนี่ย วัดได้เปรียบมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่ต้องมาคอยบุกแล้วครับเพราะคะแนนเขานำแล้วสามารถชนะราวแรกไปได้ง่ายๆเลยนะครับคุณกุ๊กไก่
ใช่ ก็ต้องรอดูว่าทางดีเคจะแก้เกมยังไงเนาะตรงนี้
ใช่ครับผมเอ้าเหมือนซาเวจจะบุกอีกแล้วนะครับเหมือนจะคุมธง
เอ้า วิ่งเก็บใส่อีกแล้ว
A นะครับผม
อ่า คนทิศใช่ไหม
ถ้าเขาเก็บได้จะนำไปสิบห้าแต้มเลยนะกุ๊กไก่นะฮะ
อืมน่าจะตามยากแล้ว
แล้วอาจจะเป็นห้าแต้มของ
ถ้าเก็บได้นี่ตามยากเลยนะฮะ
อาจจะเป็นสิบห้าแต้มของซาเวจเลยเนี่ยผมถ้าเก็บได้จะทันหรือไม่ครับผมเอาสิบห้าแต้มของซาเวจเนี่ยครับผม โอ้โหแล้วเหลือแค่สามนาทีสิบห้าวิแล้วนะฮะ
คุณทิศเขาเก็บไปแล้วเขาก็ตายเลยนะฮะ ตายในหน้าที่เลยนะฮะตอนนี้
ถือว่าเป็นการเสียสละที่คุ้มค่านะครับผม แบบนี้เพราะว่าผมเป็นผมผมก็ยอมตายนะเพื่อแลกกับห้าแต้มที่ได้มานะคุณไก่
ใช่ เราต้องมาดูนะครับว่าทางซาเวจจะ refight ได้เร็วกว่าเร็วหรือเปล่าเนาะ
นักพากย์คิดว่าคู่ไหนตึงในค่ำคืนนี้เหรอครับผม
ตอบยากเพราะเก่งทุกทีมเนาะ
ใช่ครับเก่งที่ตอบยากนะเดี๋ยวเอาเป็นว่า ข้างไหนชนะเดี๋ยวผมเชียร์ข้างนั้นแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ
ห้าคู่อะครับ เราเชียร์ห้าคนเลย
<laughs> คู่ไหนชนะผมเชียร์แน่นอนครับเพื่อไม่ให้เสียหน้าของคนนักพากย์เนี่ยครับผม
<laughs>
<laughs> และที่สำคัญเนี่ยผม ผมจะเชียร์ข้างไหนไม่ได้เลยนอกจากข้างสนามเนี่ยผมคุณกุ๊กไก่
เพราะเราอยู่ได้แค่ข้างสนามเนาะ
เพราะผมไม่สามารถเข้าไปเล่นในเกมได้จริงๆครับผม
ใช่ฮะ นี่เรามาดูไฟนี้กันดีกว่าครับว่า
<coughs>
อ่า ไม่ทันฮะ <laughs>
เฮ้ยเหมือนซาเวจจะเข้าธงบีนะ โอ้ยคุณกุ๊กไก่ครับถ้าเก็บธงนี้ได้จะเป็นสิบแปดแต้มต่อศูนย์เลยนะครับผม
แปดต่อศูนย์
แล้วก็ คือถ้าดีเคอยากเข้ารอบก็คืออีกดาวหนึ่งต้องตีเสมอให้ได้นะครับผม
อีกราวหนึ่งยังไงก็ต้องชนะให้ได้เลยอ่ะ ชนะในไฟหน้าให้ได้เนาะ
และเป็นสิบแปดแต้มของทางซาเวจครับ กับเวลาที่ไม่ถึงสองนาทีสุดท้ายครับทางดีเคจะแก้เกมอะไรขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงคุณกุ๊กไก่พูดไปก่อนนะครับผม
ได้เดี๋ยวผมต่อ เพราะว่าทางทางดีเคน่าจะแก้เกมต้องแก้เกมหน้าแล้วล่ะครับ เพราะว่าเกมนี้เขาว่าน่าจะไม่ทันแล้ว ด้วยระยะ cooldown ธงแล้วก็ระยะ cooldown ของการเกิดเนาะ ตอนนี้นะครับทางซาเวดได้มาคุมทางธงบีของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ผมขยับให้แล้วขออนุญาตกินน้ำ
ได้ครับได้ครับ
นะครับผม เมื่อกี้สะอึกเลยฮะ
ทางผมดูอย่างไกลเลยฮะ คุณแมวว่าตอนนี้ใครเป็น เอ็ม วี พี ของทางซาเวดครับ
ถ้าเรื่องแต้มผมยกให้คุณอ่าคุณบอสนะครับผมอุ้ย จะว่าไปเนี่ยทางคุณบอสก็คิวไปห้าตายศูนย์เลยนะครับและก็คุณเป้ใช่ไหมฮะเก้าตายศูนย์เลยนะครับผม ว่า เอ็ม วี พี นี่มีทั้งสองคนได้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นคุณต้มจืดเนี่ยเราก็เพิ่งเห็นในแบบอ้าวคุณต้มจืดนะโดนหัวหัวแตกไปเลยนะครับผมมาแป๊บเดียวนะครับ
คุณต้องเจอหัวแตกไปแล้วครับไม่ทันนะครับไม่ทันเมื่อกี้ไม่ทันเลยฮะ
กล้องยังจับไม่ถึงสามวิต้มจืดลงไปนอนแล้วนะครับผม
เขาจะบอกว่าอะไรนะเขาจะมาเอาซีนหน่อยได้ซีนเลยนะฮะตอนนี้
คุณต้มจืดนะวันนี้คุณจะเป็น TikTok ของเขาหรือเปล่านะครับผมเอ้าทางคุณมอสยังเก็บธงอยู่นะผมบอกแล้วใช่ไหมครับคุณกุ๊กไก่ครับผมว่าวันนี้คุณมอส
โอ้
เอ็ม วี พี เรื่องการเก็บแต้มจริงๆเนี่ยผม
เอ็ม วี พีด้านเก็บธงจริงๆครับผม
เออขอบคุณสิบบิตสำหรับคุณอ่า คุณคุณเมย์เนี่ยขออ่านขออนุญาตอ่านชื่อหลังเนี่ยผม <laughs> ที่แรกอ่านไม่ออกจริงๆเนี่ย คุณสิบบิตเนี่ยผมสำหรับเชียร์จันทร์อังคารชุดสอง วี เอส นครบาลนะครับผมอ๋อ ยี่สิบเอ็ดแต้มต่อศูนย์เนี่ยน่าจะจบสกอร์ไปที่เท่านี้นะครับราวแรกเนี่ยขออนุญาตจดสกอร์นี้นะคุณกุ๊กไก่ก็พูดต่อได้เลยครับผม
จบสกอร์นี้เนาะอืม ได้ครับก็สำหรับวันนี้นะฮะก็มีคู่มันๆหลายคู่เลยก็ติดตามชมกันต่อไปเนาะ แต่สำหรับผมไฟที่น่าดูจริงๆเนี่ยคือจันทร์อังคารกับนครบาลเลยนะคุณแมว
ขออนุญาตแป๊บนึงนะฮะคุณไก่
ได้ครับได้ครับ
ต้อง จดคะแนนนะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อ
เอ่อทางคอมเมนต์เขาบอกว่าสูตรแดงสามแยกวันนี้มาแรงจังฮะ
จุดแดงสามแยกคือบ้าน บ้านแก๊งของซาเวจอยู่สามแยกเหรอครับเนี่ย
น่าจะใช่ฮะน่าจะใช่น่าจะอยู่ตรงสามแยกนั่นเลยฮะ ทางคอมเมนต์นะครับชอบใครเชียร์ใครนะคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะฮะ
อ๋อและก็เป็นหนึ่งแต้มแรกของซาเวจนี่ครับผม และก็ถ้าเกิดเอ่อฝั่งดีเคนะครับถ้าอยากได้ เข้าการการเข้ารอบครั้งนี้คือแมตช์ราวสองเนี่ยฮะต้องชนะนะครับผม
ต้องรอดูกันนะครับว่าจังหวะนี้ทางดีเคเขาจะแก้เกมยังไงเพราะผมมองว่า
ว่า ทางซาเวจค่อนข้างตึงมากเลยนะยี่สิบเอ็ด
ทางอืม
แต้มต่อศูนย์
ใช่ แล้วทางพวกเขานี่คือแบบผมมองนะว่าเขาบุกหนักแล้วเขาก็แพ็กเกมรับได้ดีมากเลยนะ
ใช่ครับผมเพราะว่าเกมเกมรับซาเวจจากที่ดูแล้วก็ดีนะครับเกมบุกก็ก็ดีเหมือนกันนะครับผม เกิดอะไรขึ้นครับในแมปตอนนี้อ๋อซาเวจขอรีเกมหนึ่งคนนะครับผม อาจจะเกิดปัญหาแบบผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยใครชนะเข้ารอบไปเลยอ๋อ
คุณแมวครับลองไปสัมภาษณ์ทางดีเคทไหมครับรู้สึกว่ารู้สึกยังไงในเกมแรกฮะ
ผมว่า แมตช์แรกนี้นะครับยังไม่อยากลงไปสัมภาษณ์ไม่ว่าจะซาเวจหรือดีเคเลยครับอยากให้ทั้งคู่ตอนนี้ครับตั้งใจเล่นไปก่อนเดี๋ยวเราจะไปกวนสมาธิเขาเปล่าๆครับเพราะว่า
อื ม
ทั้งคู่คนไหนก็ได้ครับทีมไหนที่สามารถชนะได้อีกราวหนึ่งก็ รอบไปเลยเขาอาจจะยังค่อนข้างตึงๆกัน ไก่
อ่าครับผม
อ่าเริ่มแล้วนะครับ ซาเวจเป็นสีแดงนะครับรอบนี้และดีเคเป็นสีน้ำเงินครับผม
ต้องมาดูกันนะครับค่อยไว้ค่อยใครจะวางแผนในการแบนอะไรเนาะ
ใช่ครับผมใช่ครับ อ่าดีเคแบนฉลามหนึ่งครับผม ซาเวจฉลามหนึ่งครับ ดีเคไม้หนึ่ง ซาเวจไม้หนึ่ง ดีเคฉลามอีกหนึ่งครับผมแล้วก็ฉลามฉลามเหมือนจะเป็นฉลามสามไม้หนึ่งนะครับตาม เอ่อตามที่เห็นกันบ่อยๆเนี่ย ฝั่งคุณน้ำจืดก็เคยพูดเหมือนกันเรื่องที่ว่า ต้องแบนฉลามนะเพราะว่าเออ
Hey, wake up.
ความอันตรายมันสูง
ใช่ครับเวลากัดบ้านเนี่ยครับแบบคุณเก็บธงเนี่ยฉลามเดินเข้ามาปาดคุณกุ๊กไก่อย่างเงี้ย เหมือนตอนที่แบบเราเล่นกันหนึ่งหนึ่งคุณกุ๊กไก่แล้วผมที่ชนะคุณกุ๊กไก่ทุกรอบครับผม
<laughs> เออแล้วจังหวะที่ผมก็แปลกใจนะว่าแบบเออไม้ผมก็คมเนาะตีหัวคุณแตกทุกทีเลยอ่ะ
เป็นที่ ไม่ไม่ไม่จริงครับผมอาจจะเป็นที่เรื่องของคุณแก้สคริปต์เข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับคุณกุ๊กไก่อะไรที่เลิกได้หรือไม่ดีก็ก็เลิกครับเรื่องเจ้าชงเจ้าชู้อะไรอย่างงี้นะฮะ
<chuckles> อ่า อ่าไม่มีเลยครับผมไม่มีฮะเรื่องนี้รักเดียวใจเดียวครับ <chuckles>
<coughs> อ๋อก็ก็คือเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะฮะ
อ่ะ แล้วมาโฟกัสเรามาโฟกัสกับเกมดีกว่าฮะตอนนี้เกมได้เริ่มขึ้นแล้วครับ
อ๋อ ครับผมครับผม อาจจะนอกเรื่องไป
อืมใช่
แล้วก็ฝั่งสีน้ำเงินเป็นฝั่งอ่าวของดีเคทให้เราไปดูสีแดงมาเรา มาดูที่ สีอะไรนะเมื่อกี้เรามาดู
เออทางทางซาเวตสีแดงนะครับตอนนี้ทางดีเคสีน้ำเงินฮะ
อ่า มาเลยครับฝั่งซาเวดวิ่งเข้ามากำลัง
วิ่งตรงๆเลยทีนี้
วิ่งตรงๆเลยฮะกล่าวว่าวันนี้จะฟาดฟันเนี่ย
จะเอาคานเข้ารอบมาให้ได้ใช่ไหม
เขาก็อาจจะบอกว่า สปาร์ตาลง <laughs>
<laughs>
ถ้าเป็นวัยรุ่นไฟเอ็มเขาจะพูดว่า วางสปาร์ตาลงนะฮะสุดหล่อถ้าไม่อยากแดกลูกปืนของผมนะ
วางสปาร์ต้าลง <chuckles> เออทางคราวนี้ทางแก้เกมเขาทางดีเคเขาแก้เกมนะ
อ่ะก็เหมือนโอ้ยฝั่งดีเคทบุกนะฮะฝั่งซาเวจก็เลยพูดว่า ดีเคทนะวางสปาร์ตาลงนะฮะสุดหล่อ
วางไม้ลงด้วยนะครับสุดหล่อ
ถ้าไม่อยากแดกลูกปืนนะฮะ <laughs>
<chuckles>
ยืนเรียงแบบเนี้ยผมจริงเป็นหม่ำเท่งโหน่งเลยนะฮะสุดหล่อ แต่จะเป็นประมาณนี้นี่ครับผม
คุณแมวครับเมื่อกี้ผมเห็นถ้าทางซาเวตแอบหลบไปทางขวาไปทางธงของทางดีเคทเลยนะฮะ
เฮ้ยใช่เหรอครับผม
เนี่ยฮะเห็นไหมเห็นไหมเขาเขาดันกลับมาแล้วฮะตอนเนี้ยเนี่ยคนชื่ออะไรนะ
ตรงไหนฮะเนี่ย
ที่เขาตีกันอยู่อะครับตอนนี้ฝั่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนจะมีคนแอบหลอยเก็บธงอยู่ไกลๆอยู่นะครับตรงนี้นะเอ้าแต่ว่าหลุดระยะไปนิดนึงเนี่ยผม น่าเสียดายเนี่ย เมื่อกี้ว่ามีโอกาสได้ลุ้นอยู่นะแต่ว่าปืนทางปืนนี่หายไปไหนไม่รู้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าถ้าปืนยิงให้เพื่อนเฮ้ยนะซาเวดวิ่งวิ่งไปนะวิ่งไปแล้วนะซาเวดวิ่งเข้าธงของดีเคทแล้วนะครับผม
คนต้มจืดมาแล้วครับคุณแมวคุณต้มจืดมาแล้ว
เอาคุณต้มจืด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 จะปาดหรือไม่เนี่ยผมออกแต่โดนสนับมากัดไว้เนี่ยผมโอ้โหคุณต้มจืดโดนสนับลงไปนอนกองกับพื้นเลยเนี่ยผม
โหโดนสาวโดนสาวครับโดนสาวคุณคุณคาวสาวจะ อื ม
อดกันบ้านเลยนะคุณต้มจืด โอ้โหแล้วเป็นห้าแต้มแรกของซาเวดภายในไม่ถึงสองนาทีนะครับผม
ในจังหวะเมื่อกี้คุณคาวคุณคาวนี่เขาสาวบ้าเลยนะเขาตบต่อยไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ
วี ถือว่า God Hand นะเมื่อกี้เนี้ย
ใช่ ใช่ใช่เลย God Hand เลยเมื่อกี้
เหมือนแดงจะกลืนนะคุณไก่
ตอนนี้ทางทางดีเคทเหลือคนเดียวครับ ตอนนี้กับอีกกี่คนไม่รู้
อี อ้าว ไม่เหลือแล้วคุณกุ๊กไก่อุ้ยเอาเอาเอา
ไม่ไม่เหลือแล้ว เอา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 
เดี๋ยว ขึ้น map ไปหน่อยฮะขึ้น map อ่าแล้วตอนนี้ทางซาวเอ่อดีเคทเหมือนจะรอ reset และบุกอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ คะแนนของซาเวดอ่ะเอ่อ นำขึ้นมาแล้วนะครับคุณกุ๊กไก่ครับทางบ้านถามว่าสปาร์คลี่กับ
ครับผม
บิยอนกี่โมงฮะรบกวน
สปาร์คลี่กับบิยอนช่วงหนึ่งทุ่มครับผมหนึ่งทุ่มสิบ
ดูให้หน่อยครับ ก็หลังจากจบคู่นี้ใช่ไหมคุณกุ๊กไก่
ใช่เลยครับ จากจบคู่นี้แหละ เนี่ยเราจากดูจากรูปเกมแล้วคือทางซาเวตเขาได้ธงเสร็จแล้วเขากลับมาแพ็คที่ธงตัวเองเลยนะ
ใช่ครับเหมือนเขารอ reset ครับเพราะเขาเขาน่าจะรู้มาอยู่แล้วว่าทางดีเคทอาจจะต้องบุกมานะครับถ้าไม่บุกมาเนี่ยก็จะเสียเวลาไปฟรีๆได้นะครับคุณกุ๊กไก่
ใช่ครับ แล้วทางเขาแบบไม่มีแอบไม่มีอะไรเลยนะทางซาเวตเนี่ยเขาแบบผมเห็นแบบตีโจ้งๆเลยเนาะ
เพราะฝีมือในการฟาดฟันพวกเขาค่อนข้างตึง ควรนะ อันนี้ฝั่งดีเคทก็รอนี่ รอ reset ก็เหมือนจะแยกๆบุกแล้วนะคุณกุ๊กไก่ฮะ
ใช่ครับ เขาอาจจะแบบไปอาจจะไปดักรอวิ่งซ้ายมาก็ได้นะดูจากรูปเกมตรงนี้แล้วเนาะ
เนี่ยผม
เอาทางซาเวตไปรับแล้วคุณแมว
ตรงนี้ใช่ไหมฮะตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่เลยตรงนี้เลยฮะ
เหมือนจะเป็นสองหนึ่งนี่ฮะเอ้าแต่ทางดีเคทน่าจะไม่เสี่ยงเนี่ยผม
ทางปืนอย่างคุณทิศนี่เขาเล็งรอเลยนะทางขวาเนี่ย
เพราะปืนปืนคุมเกมได้ดีเหมือนกัน อ่ามาแล้วช็อตไฟอยู่ตรงนี้นะคุณกุ๊กไก่
ไปใหญ่เอาวิ่งมาใส่แล้วครับใครเนี่ย
เอาแต่เหมือนจะมีคนเก็บธงอยู่นี่ครับคุณอะไรนะครับคุณบังหอมหรือครับหรืออะไรฮะ
เอ้าเขาโดนยิงเขาโดนยิงด้วยเขาโดนยิงด้วย อย่างนี้อาจจะได้นะครับ
อาจจะเป็นห้าแต้มตีเสมอของฝั่งดีเคทนี่ครับผมโอ้โหคุณเอ้า
เอ้าหลุด
แต่ว่าโดนอิมูไปเนี่ยผม
ตาย นิดเดียวนะคุณแมวเนาะนิดเดียวเลยอ่ะ
ใช่ครับผมคะแนนเกือบ กลับมาแล้วแบบ
เกือบตีเสมอแล้วอ่ะใช่
มันแน่ๆฮะถ้าขับมาตีเสมอคือมันแน่ๆคุณกุ๊กไก่
เออตอนนี้ทางซาเวตเขามาเอาธงแทนแล้วนะฮะแบบ เขาเอาคืนอ่ะ ตอนนี้เขาเอาคืนแล้วอ่ะ
คุณเป้นะคุณเป้เก็บธงเอ้ยต้มจืดจะมา
ต้มจืดมาอีกแล้ว
ต้มจืดยังไงต้มจืดจะเป็นฉลามกันบ้านฉลามกันบ้านได้นะครับคุณคุณต้มจืดเนี่ยผมเป็นการเสียสละที่คุ้มค่าจริงๆนะครับเพราะว่าเขาปาดไปได้นะครับแต่ว่า
ต้มจืดโดนสาวต้มจืดโดนคุณสาวสาวอีกแล้ว
เอ่อทางซาเวจก็ยังเหลือกันเยอะอยู่นะครับผม
อย่างที่ผมบอกนะครับว่าทางซาเวตนี่เขาเข้มเนาะมาเข้มเลยคราวนี้
ใช่ครับเขามากันเยอะเนี่ยต่อให้คุณต้มจืดปาดไปนิดนึงก็ยังเหลือคนอื่นๆคุณต้มจืดก็ทำหน้าที่ได้ดีแล้วจริงๆนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
หนึ่งจะไปสู้กับสี่สู้กับห้าก็ค่อนข้างยากจริงๆครับคุณกูไก่
อืม ยากจริง ๆ ครับ เพราะว่าเอาจริงๆ พวกเราทำก็ยังยากเลยเนาะ
ใช่ครับผม
<chuckles>
โอกาสมันน้อยมากครับที่จะแบบ เออหนึ่งต่อสี่หนึ่งต่อห้าอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าหนึ่งต่อห้าได้นี่ on fire เลยอะ
และ และตอนนี้ครับคุณกุ๊กไก่ก็เป็นสิบแต้มของซาเวจเนี่ยฮะ
แล้วธงบีก็เกิดแล้วด้วย
และใช่ลงเปิดแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้อาจจะเป็นงานยากของฝั่งดีเคที่จะตีเสมอเลยนะครับผม กับเวลาที่เหลือแค่สี่นาทีนะฮะ เราต้องมารอดูนะครับว่า ทางดีเคจะแก้เกมอย่างนี้
โอ้ดีเขียดถมธงบีแล้วคุณแมว
ใช่ครับเขาต้องต้องโถมจริงๆครับเพราะว่าเวลามันค่อนข้างเหลือจำกัดและเหลือน้อยมากจริงๆคุณไก่
นี่คุณปักครับ ตีคุณเป้ทางซาเวตเรียบร้อยเลยฮะ
แล้วเหมือนจะมีคนแอบเก็บอูทางซาเวจก็เก็บธงเช่นกันเนี่ยครับผมคุณมอสอีกแล้วเนี่ยครับผมโอ้โหถือว่าเป็น เอ็ม วี พี ของการเก็บธงเลยนะคุณกุ๊กไก่
ใช่ฮะ แล้วก็ไอ้นี่คุณเห็นไหมว่าคุณคาวแอบเก็บอยู่ธงเออ่ะ
ใช่ครับฮะมีคนแอบเก็บธงตรงธงเอด้วยเหรอครับเนี่ยแต่ธงนี้ก็เดือดเหมือนกันนะเราจะพลาดตรงไหนดีแล้วนะ
ใช่ไหม
แล้ว
<laughs>
กล้องจับไม่ถูกเลยจริงๆนะตรงนี้โอ้แต่ทางนี้เขตตายหมดเลยนะตรงนี้
เรียบร้อยครับ คุณคาวเก็บธงเอเรียบร้อยแล้วครับคุณแมว
และเป็นสิบห้าแต้มของซาเวจเนี่ยผม อ่า ก็จะเป็นฝั่งคุณต้มจืดกันบ้างอยู่นะครับอ้าวต้มจืดโดนมาเชคุณมอสเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมและตอนนี้เหลือปืนอยู่หนึ่งคนนะครับผมกับมาเชคุณมอสเนี่ยจะเป็นมาเชสับ
สับร้อยไหมสับร้อยสับร้อยไหมครับสับสับโอ้โห
สับ สับโอ้โหสับที่เท่านั้นนะฮะ และคุณมอสเอาอีกศพหรือไม่คุณมอสบอกว่าขออีกศพได้ไหมหนึ่ง
ขอละกันน่ะไม่วางสปาร์ต้าแล้วจังหวะนี้สามโอ้โห
สอง สาม เลือดเด้งไม่ทันจริงๆโอ้โหเอ้าแล้วจะเป็นศพที่หนึ่ง
เอ้า หนึ่ง
สองเอาเลือดไม่ลดนะเพราะว่าสับไม่โดนจริงๆครับผม
สอง
โอ้ย
คุณมอส เอ็ม วี พี จริงๆฮะจังหวะเมื่อกี้
ก็ยกแบบนี้ก็ยกให้เขาจริงๆนะไก่สับอีกแล้วสับอีกแล้วสับอีกแล้วโอ้โหตายอีกแล้วนะ
สับอีกแล้วสับอีกแล้วสับอีกแล้วสับ
สับอีกไหมครับผม
สับ
กับทีเนี้ยหนึ่งหนึ่งกับไม้นี่ครับผม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งไม่ไม่ใช่หนึ่งหนึ่งแล้วครับคุณแมว
สับ อุ้ย สองหนึ่งสองหนึ่งสับอีกแล้วคุณบอสสับ
หนึ่ง สอง
เอ้าจะโดนขี้ไปเนี่ยผมอุ้ย
อ่า แต่เขาเอาทางดีเคทไปเยอะมากเลยนะเอาจริงๆอ่ะ
ใช่เนี่ยผมเขาเกือบเฉิดแล้วครับโดนไม้คุมกำเนิดไปก่อนนะแต่เมื่อกี้ก็ถือว่าได้ช็อตไปแล้วนะครับสำหรับคุณมอสนะ
ทางดีเคทเริ่มถมธง เอแล้วฮะ อย่างน้อยเขาได้ห้าแต้มนะครับ ตอนนี้ถ้าเขาถมได้เนาะ
อุ้ยเหลือเหลือฝั่งโอ้ยแต่สาวเวทก็เหมือนจะกลับมาคุ้ม กันนะคุณกุ๊กไก่ ใช่ครับคุณมอสเอาจัดๆเลยเนี่ยไม่ว่าจะเก็บธงหรือจะไล่ฆ่านี่ผม
ครบเครื่องเลยเนาะเขาเนี่ยเล่นคู่ปืนอ่ะ
และดีเคทยอมเก็บธงเนี่ยเพื่อแลกกับชีวิตของเขาหรือไม่เนี่ยผม ปั๊มยาได้ไหมครับปั๊มยาโอ้แต่ออกนอกระยะไปหน่อยนึงนะฮะ
นี่ครับมีคนกำลังเก็บอยู่มีคนกำลังเก็บอยู่คุณแมว บังหอมใช่ไหมเขาชื่อบังหอมหรือเปล่า
ถ้าเขาโดนตีทีเดียวคือเขาตายเลยนะครับถ้าเขาไม่ปั๊มเลือดนะฮะ
ใช่ เฮ้ยแต่เขาอาจจะได้ก็ได้นะเพื่อนเพราะเพื่อนถ่วงให้อยู่คุณต้มจืดถ่วงให้อยู่เนี่ย ห้าแต้มแรกครับ
เอ้าและเป็นห้าแต้มแรกของดีเคทมาแล้วนี่ครับผม อ๋อคุณมอสนี่ส่งตรงจากลอสซันโตสเลยเหรอฮะ ว่าการสับนี่เอาเรื่องจัดๆนะคุณไก่
ไม่แปลกใจเลยครับที่ว่าทำไมเขาสับร้อยได้ขนาดนั้นเนาะ
เอ้าคุณมอสแอบเก็บธงอีกแล้วเนี่ยโอ้โห สิบแปดแต้มเลยนะคุณมอสเอาจัดๆใน เอ็ม วี พี ของแมตช์นี้แน่นอนเนี่ย
เอ็ม วีพีเลย
ไม่ให้ไม่ได้นะคุณกุ๊กไก่นะ
จริงครับจริง
ไม่ว่าจะเป็นเอ้าและดูเนี่ยมาเชสับร้อยหรือไม่หนึ่งสับยังสับไม่โดนเลยยังสับไม่โดนเนี่ยยังสับไม่โดนเนี่ยโอ้โหหนึ่ง
อันนี้ สอง
สองขออีกทีเดียวได้ไหมมอสขออีกทีเดียวโอ้โห
สอง วันนี้เดียวอือหือ
คุณมอสเก็บไปกี่ตัวแล้วสิบสองตัวเลยเหรอฮะ
สิบสองตายหนึ่งธงหนึ่ง
ผมถามจริงคุณมอส จัดเนี่ยคุณมอส
เวลาที่เหลือสี่สิบเจ็ดวินี่คุณแมวว่าจะเกิดอะไรขึ้นไหมฮะ
ซาเวตเหมือนจะยืนรอเก็บธงนะคุณกุ๊กไก่
ก็จะเก็บธงเขาจะเขายังจะเก็บไล่เก็บคิวเลยนะ
อุ้ยคุณมอสสับอีกแล้วคุณมอสสับอีกแล้วคุณมอสสับอีกแล้วคุณมอสวันนี้เอาจะเอาคิวจัดๆเนี่ยวันนี้น่าจะได้ไฮไลท์อยู่นะคุณมอสเนี่ยฮะ สับไหมคุณมอสสับไหม
สับไหมสับไหมสับหนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม
โอ้ยเลือดเด้งทันเนี่ยไม่งั้นมีทีเดียวตายอยู่นะผมคุณมอสเอาอีกคุณมอสสับอีก
เลือดเด้งทัน นี่
มอสสับหนึ่งมอสสับสองมอสสับสามและตายไปเป็นที่เรียบร้อยนี่ครับผม
อื ม แต่เมื่อกี้ทางขวาที่คุณทิศที่อยู่ซาเวทเขาก็ตีดีเขตเหมือนกันนะ
เอ้าเดี๋ยวนะคุณกุ๊กไก่เก็บธงแล้วเนี่ยผม และเป็นยี่สิบเอ็ดต่อห้านี่ผมแมตช์นี้อาจจะจบไปที่ยี่สิบเอ็ดต่อห้านี่ผม อ่ายี่สิบเอ็ดต่อห้าขออนุญาตจดสกอร์นิดนึงคุณกุ๊กไก่พูดไปก่อนนะ
ได้ครับมีคนมาถามเขาว่าเมื่อไหร่กุ๊กไก่จะเข้าเมืองครับ
อ้าวคุณกุ๊กไก่โดนแบนไปแล้วนะครับสำหรับทางบ้านที่ถามมานะครับผมเพราะว่า
เออ ยังยังอยู่ครับผมยังอยู่ครับ
คุณกุ๊กไก่ได้เอ่อทะลุ โอ ซี ผู้หญิงนะครับผม ตอนนี้โดนแบนไปแล้วไม่สามารถเข้าเกมได้อีกแล้วนะฮะคุณไดโนครับผม